ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับ หลายท่านนะครับที่ทักเข้ามาบอกว่าจะขอโปร อ่าโปรน้ำท่วมนะครับไม่ทันนะครับ หลายท่านที่ ชื่นชอบในสายพันธุ์ก็อยากจะให้จัดอีกนะครับก็ฟังรายละเอียดนะครับ ฟังรายละเอียดดีๆนะครับตัวนี้นะครับตัวข้างหน้าเนี่ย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  เอากล้องไม่โฟกัสด้วย เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยตัวที่เดินเข้ามาหาผมเนี่ยเป็นหลานแดงหล่อนะครับ หลานแดงหล่อบวกอังวะนะครับ เนี่ยสวยโครงสร้างดีส่วนตัวดำถัดไปนะครับเป็น แดงหล่อบวกแขกดำเยจุกเทพนะครับแม่ที่มีลูก จ่ายลูกมีผลงานเยอะแยะแล้วนะแม่นี้นะ เนี่ยใครไรใครไวคนนั้นได้นะครับส่วนตัว ตัวแดงนะครับ ตัวแดงนั้นจะเป็น อ่าลูกเจ้าองค์บากนะครับ เป็นองค์บากเป็นลูกเจ้าไหวใหญ่นะครับก็ตอนนี้นะครับ คู่เกิดต่างแม่ก็ เก่งหลายตัวเลยนะครับลูกเจ้าองค์บาก องค์บากบวก แม่ทองเอกนะครับแม่แม่เขาเป็นหลานสาวทองเอก อ่าส่วนตัวนี้นะครับที่หันหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็น จุกเพชรบวกไม้ขีดไฟ นะครับ แม่เขาเป็นหลานไม้ขีดไฟนะครับ นี่ครับใหญ่มากนะ นะครับจัดโปรน้ำท่วมนะครับ
ราคาใบแดง
นี่พาราก็ จัดให้ใบแดงไปเลยนะครับโปรน้ำท่วมใครไวคนนั้นได้นะครับ เด็ดๆทั้งนั้นนะครับคัดให้พิเศษนะครับ อ่าก็หลังจากน้ำท่วมน้ำลดแล้วก็เอาไปหลายท่านเกษตรกรก็เสียหายไปเยอะนะครับ หลังจาก เสียหายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปก็อ่าผมถือว่าจัดให้ลูกค้านะครับเอาไป ต่อยอดทำสายต่อนะครับ แบ่งกันให้พาราใบแดงนะครับ อ่า ยังไงก็ท่านไหนสนใจก็ทักแอดไลน์มาครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า แปด แปดครับเพื่อนๆด้วยเบอร์นะครับขอบคุณมากครับ